เรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์2ที่ว่าวุ่นๆมาตั้งแต่แรกนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับโดยเฉพาะสีหน้าท่าทางรอยยิ้มของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ที่จะเอามาเล่าเนี่ยนะครับก็ไม่ได้พูดถึงฝั่งพรรคพลังประชารัฐนะครับที่ ถูกตัดตำแหน่งกันออกไปนั่นก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่จะเอามานำเสนอในน่าสนใจครับคุณผู้ชมครับคือวันนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุณสุเทพเนี่ยนะครับมีสถานะเป็นอะไรกับพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะได้โทรศัพท์หานะ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะนายกเนี่ยโอ้โหคุณสุเทพเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะฮะระดับนายกเนี่ยโทรศัพท์หา โดยบอกว่าขอเปลี่ยนกระทรวง ที่ พรรครวมพลังประชาชาติไทยดูแลได้ไหม ก็คือ ปัจจุบันเนี่ยรวมพลังประชาชาติไทยก็พอจะทราบกันนะครับว่ามีโควต้าของกระทรวงแรงงานก่อนหน้านี้ให้หัวหน้าพรรคอดีตหัวหน้าพรรคก็คือหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุลหรือว่าหม่อมเต่าเนี่ยเป็นรัฐมนตรีแรงงานแต่ก็ต้องใช้คำว่าทำงานได้น่าผิดหวังมากนะครับกระทรวงแรงงาน ต่อมาหม่อมเต่าก็ลาออกทั้งการเป็นหัวหน้าพรรคสมาชิกพรรค แล้วก็เก้าอี้รัฐมนตรีพูดง่ายๆก็คือไม่เอาแล้วไม่เอาการเมืองแล้วไม่ทำแล้วขอกลับไปก่อน วันข้างหน้าจะกลับมาใหม่หรือเปล่าก็ไม่ชัวร์เพราะก็อายุเยอะแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพรรครวมพลังประชาชาติไทยบอกว่าจะเสนอให้ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์เนี่ย เป็นรัฐมนตรีแรงงานแทนหม่อมเต่าและบอกว่าได้ส่งรายชื่อให้กับนายกและบอกว่าโควต้ากระทรวงแรงงานเป็นของรวมพลังประชาชาติไทยก็ยืนยันแบบนั้นมาโดยตลอดนะครับว่าจะเอาไปให้ใครไม่ได้แต่ท้ายสุดเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมบอกไป ล่าสุดเนี่ยพลเอกประยุทธ์โทรหาคุณสุเทพนะบอกว่าขอแลกได้ไหม ขอแลกได้ไหมแลกกับกระทรวงอุดมศึกษาซึ่งก่อนหน้านี้เป็นของคุณสุวิทย์เมษินทรีย์ อยู่ในกลุ่มสี่กุมารนะครับที่ลาออกแล้วไม่เอาแล้วนะครับทั้งงานการเมืองงานในสภางานบริหารอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับไม่เอาแล้วนะ นายกบอกว่าขอแลกได้ไหมกระทรวงแรงงานกับ รัฐมนตรีอุดมศึกษาคุณสุเทพบอกโอเคนี่นะครับ โดยบอกว่า พรรครวมพลังประชาชาติไทยตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วปากหวานมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าพลเอกประยุทธ์อยากจะเอาอะไรอยากจะได้อะไรถ้าเห็นว่าเหมาะสมให้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี หรือว่าพลเอกประยุทธ์ไปเลยโอ้โหปากหวานมากๆนะครับคือจริงๆข่าวนี้มันมีกลิ่นมา ตั้งแต่2วันที่แล้วครับที่ มีมติของพรรคพลังประชารัฐเสนอให้คุณสุชาติ นะมาเป็นรัฐมนตรีแรงงาน นะฮะผมก็เคยเอามาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังว่าแล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นเขาจะว่ายังไงล่ะรวมพลังประชาชาติไทยปรากฏว่านายกยกหัวคุณสุเทพแป๊บเดียว จบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ